ยิ้มมาแล้ว โอ้โห พี่ยิ้มไปเลย ไปเลย พี่ยิ้มไป อย่าแผ่วพี่ยิ้ม ไปเลยวู้
งานเนี้ยซูเปอร์สตาร์ของอ่า enduro เนี่ยมากันครบเลย เรานี่หนึ่งในซูเปอร์สตาร์เลยนะ
เหมือนตอนนี้เราอยู่บนก้อนเมฆเลยเนาะ คือเราขึ้นมาสูงมากเลยอะไม่รู้ว่าสูงกี่กิโลเมตร จาก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยเหรอคะโอ้เราขึ้นมากิโล กิโลกว่าเลย สูงมาก ฮ่า แล้วฝนก็ตกลงมาอีกแล้วค่ะ เหมือนอะไรมันดึบๆอยู่ในรองเท้าอ่ะ
มันเริ่มจะระเวงแล้ว
นี่ไงตัวเต็มเลย ว่าแล้วมันแสบ เต็มเลย มันมีด้วยเหรอมันกินเขาเต็มเลยฉีดฉีดฉีด นี่ฉีดให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ครั้งนี้ครับ พี่ยิ้มต้องขอเกาะกระแสกับเลดี้ขี่วิบากกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงมากๆ และครั้งนี้เราจะให้เหล่าเลดี้พาเราไปเที่ยวดอยสอยมาลัยจังหวัดตากครับ
เลดี้กีเหล็กพาเที่ยวสอยมาเลย
อี พี นี้ครับพี่ยิ้มต้องบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่รวมเหล่าซุปเปอร์สตาร์ของวงการ Enduro เข้ามาอยู่ในคลิปนี้เลยครับ และพวกเราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับทะเลหมอกความสวยงามของยอดดอยสอยมาลัยที่ได้สมญานามว่าหลังคาเมืองตากครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราจะไปเที่ยวสอยมาลัยกัน
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น offroad เราก็ยังไม่เคยไปเนอะตัวเนาะ
อืมใช่
วันนี้เราก็เลยจะพาสองล้อพาเที่ยวหลังคาตากเขาเรียกว่าหลังคาตากปะ
อ่า อ่าหลังคาเมือง
หลังคาเมืองตากค่ะทุกคน
อ่าไปดูนี่
ทริปสองล้อของเรา
ใช่
ไปดูกัน
ลุย
รุ่นอื่นเคยมากันแล้วแต่รุ่นนี้ยังไม่
ลุย
เรามาด้วยกันเนี่ย ให้เช็คยอดเลยว่าครบไหมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้รู้จักทุกคนนะครับ แล้วก็คณะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ลักษณะการเดินทาง ถ้ามีแยกเล็กแยกน้อยอ่ะถ้าผมไม่ได้จอดก็คือให้เราวิ่งตรงไปนะครับ ทุกแยกที่ที่จะมีการเลี้ยว
และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือพี่โอครับ เป็นคนนำในทริปนี้ของเรากำลังอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนในการขี่รถและมารยาทในการขี่รถเข้าสู่พื้นที่ครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้มีรถร่วมทริปประมาณ สี่สิบ คันครับ ถ้าไม่มีกฎระเบียบอาจจะเกิดความวุ่นวาย และสิ่งที่ไม่คาดฝันได้ครับ เมื่อเข้าใจกฎระเบียบและมารยาทในการขี่รถแล้ว ก็ออกเดินทางกันเลยครับเส้นทางอีกยาวไกล ครั้งนี้เรากำหนดไว้ว่าจะวิ่งโดยประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ น้ำมันน่าจะประมาณถึง สาม ถังด้วยกัน แต่ดูจากสภาพอากาศแล้ว ฝนใกล้จะตกเต็มที ไม่รู้ว่าพวกเราจะไปรอดสักแค่ไหนนะครับ ได้แค่ไหน เอาแค่นั้น ไป ไอ้ที่แซงพี่โบเมื่อสักครู่นี้พี่ยิ้มไม่ได้ทิ้งพี่โบนะครับแต่มันหยุดไม่ได้จริงๆมันเป็นทางที่ค่อนข้างชันมากและถ้าเราหยุดเราจะต้องเริ่มใหม่ครับก็ขอไปรอข้างบนแล้วกันนะพี่โบ ขี่มาได้สักพักหนึ่งเหมือนเจ้าป่าเจ้าเขาจะต้อนรับพวกเราซะแล้วสิครับตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาแล้วทำให้เส้นทางที่ดูเหมือนง่ายกับยากขึ้นไปซะอย่างนั้นครับเดี๋ยวมาคอยดูกันว่าสภาพพวกเราจะเป็นยังไง
ออกมาไม่ทันไรเลยฝนตกมาแล้ว อ้าวโอเค thank you อันนี้เข้าไปหลบฝนกันในคอกวัวหรือเปล่า โอ้โห คลิปนี้ เพิ่งออกมาก็บันเทิงแล้วไปจ้ะ เข้าไปหลบฝนก่อน หลบฝนปล่อยลมยาง โอ้โห ลงแล้ว โอ้โหยับเยิน โอเคเดี๋ยวทำการแปลงร่างให้เป็นนักเอ่อกันฝนก่อน อ่า
เลดี้กีเหล็กพาเที่ยวสอยมาเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ ตอนนี้เห็นแต่หมอก ตอนนี้เห็นแต่หมอก ไม่เห็นอะไรเลย ฮะ ป้าไปทำอะไรมา
เลือไอ้หนามเดียวดิ
โอ้โหเข้านี่เลย เห็นแล้วเนี่ย เออ ไม่ไม่เยอะ เป็นรอยข่วน เข้าไปทำอะไรอ่ะไม่มีไม่มี
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะเช้าสองล้อเรา
เละ
เละค่ะ
โจ๊ก
แล้วก็วันนี้เราเดินทางกันอีกทั้งวันเลยเนาะ
ทั้งวันเราไปร้อยโลอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนไปเที่ยว
น้ำมันสามถัง
ไปเที่ยวแวะตามหมู่บ้านแล้วก็
ใช่
ไปเที่ยวชมธรรมชาติกัน
อ่า ไป
พี่นนท์สวัสดีค่ะ
นึกว่ามาไม่ทันนะโถ่เอ้ยและนี่ก็คือพี่โนนล้างผ่าน
โอ้ผมอ่ะ
นี่ นี่รวมซุปเปอร์สตาร์
มากันเก่งดูแลผมด้วยนะ
โอ้
ดูแลผมด้วยนะ
ไปเถอะเร็ว
และแล้วตอนนี้สายฝนก็โปรยปลายลงมาทำให้พวกเราชุ่มฉ่ำไปจนถึงเปียกกันเลยทีเดียวครับเส้นทางต้องบอกเลยว่าลื่นกว่าเดิมอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและเมื่อสักครู่นี้ก็คือพี่นนท์ล้างผ่านครับต้องบอกเลยว่าเป็นเบอร์ต้นๆมือตึงระดับประเทศเลยทีเดียวไปแข่งมาทั่วโลกแล้วครับสำหรับคนนี้ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อเลยเส้นทางอีกยาวไกลเลยครับ
ตัวนั่งท้ายเยอะๆ เออแล้วก็ไม่ต้องเปิดเยอะ เปิดแค่รถมันวิ่ง เปิดเยอะมันฟรีทิ้ง ผมว่าที่ฝนตกเพราะว่าอาจารย์มาแน่ๆเลย อาจารย์อาร์ตมา
ตกผิดวันหรือเปล่า
ฝนตกเลย โอ้
กระหน่ำกระหน่ำ
กระหน่ำ
เละเละยับยับ
<laughs> ดู
ฟ้าดินลงฟ้าดินลงโทษ
ลงโทษ อะไรเนี่ย อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วมาทำอะไร
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
เพื่อนมาแล้วนะครับฝนตก
ระหว่างทางนะคะก็จะมีแบบนี้เลย
เพื่อนร่วมทางดูมันยืดดิฮึบ
อุ้ย
ฮึบ
แล้วก็วันนี้เราอยู่กับพี่แจ็คแพ้ค่ะ
นี่
พี่แจ็คแพ้สวัสดีค่ะ
อ่านี่พี่แจ็ค
เลดี้กีเหล็ก กระทบซูเปอร์สตาร์หลายคนเลยอะ
วันนี้ จัดสิบคันคุยกันเล่นๆ แม่งล่อไปสามสิบกว่าคันวันนี้
สามสิบคันได้ยังไง
ผลประกอบการดีมาก
โอ้ตอนนี้นะคะ เส้นทางไปสอยมาลัยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่ากล้วยแล้วก็มีทาก เขาเรียกทากเนาะ ทากดูดเลือดอะค่ะทุกคน เพราะว่ามันชื้นมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ฝนก็ตกตลอดทางเลย ก่อนที่เราจะไปเจอนะคะ วิวสวยๆ โอ้โหตกหนักมาก ก่อนที่เราจะไปเจอวิวสวยๆเราก็ต้องผ่านอุปสรรคกันก่อนนะคะ
ฝนก็ตกดีจริงๆนะครับ
และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้นะครับไม่ใช่เส้นทางที่ลื่นหรือฝนตกครับมันคือทากครับทุกคนต้องบอกเลยว่าถ้าใครโดนมันกัดไปแล้วนะถ้าแพ้อาจจะเลือดไม่หยุดครับและถ้าโดนมันลุมกัดเยอะๆนี่ก็น่ากลัวพอสมควรเลยนะครับตอนนี้มันได้กลิ่นได้ยินเสียงพวกเราแล้วมันอยู่ท่ามกลางอากาศชื้นๆบรรยากาศชื้นๆแบบนี้แหละครับบ้านของเขาเลยตอนนี้ต้องช่วยกันระวังให้ดีเลยครับ
ได้ได้ได้ไปไปไปเลยไปเลยไปเลยตัวนำเขาก็ได้แล้วถ่ายหลังด้วย ไม่ลื่นไม่ลื่นไปได้ ไปปกติเลย
อ้าวตอนนี้พี่โบเสียหลักล้มลงไปแล้วครับ เดี๋ยวพี่ยิ้มต้องจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยครับ
ลุกได้ไหมเดี๋ยว <laughs> ได้ภาพแล้วเมียคว่ำ
ไหนซื้ออะไรมา
เขาบอกว่ากันลื่น
เหรอ
เดี๋ยวรู้เลย
ช่วยได้เปล่า ตอนนี้คือทางลื่นมากค่ะทุกคน
ถ้าถ้าใช้ไม่ได้จะได้เฟี้ยงทิ้ง
เฟี้ยงทิ้งลงเขาไปเลยนะ
ใช่
นี่ค่ะพี่ยิ้มมีอุปกรณ์เสริมมานะคะ เป็นคล้ายๆกับโซ่กันลื่น
ถ้าใช้
มีอุปกรณ์เสริมแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าใช้ไม่ได้จะได้เฟี้ยงทิ้ง ลองใส่ทั้งอันหนึ่งก่อนนะหรือสองอันดี
ของนี่ว่า
ไป นี่คืออุปกรณ์กันลื่น
มีของมีของ
ถ้าใช้ไม่ได้จะแล้วเฟี้ยงลงเขาไป แล้วมึงปิดเพจขายไปเลยนะ จัด
<laughs> อันนี้ค่ะ
รอมีคนรอรอสมถุยบานเลยดู
รอชมรอชมครับ รอชมครับรอชม
ถ้าดีจะซื้อมาใช้บ้างถ้าไม่ดี
รอชมรอชมรอชม
ปิดเพจไปเลย
เดี๋ยวนี้หัดมีอาวุธลับนะครับพี่ยิ้ม เดี๋ยวมาดูกันว่าอาวุธลับของพี่ยิ้มมันจะรอด มันจะช่วยพี่ยิ้มขึ้นมาถึงยอดเนินได้หรือเปล่า เนินนี้ครับเขามีชื่อว่าเนินรับแขก ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเนินคัดตัวโดยเฉพาะเลย ถ้าเป็นสภาพอากาศแบบนี้นะครับ ตอนนี้ที่ขึ้นกันไปได้ก็จะมีแต่ชุดแรกๆครับ คือทางจะไม่พังมาก ก็ยังพอขึ้นไปได้กันอยู่ ซึ่งคันหลังๆนะครับทุลักทุเลเลยครับ แต่ละคนแต่ละคัน พี่ยิ้มต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับเนินนี้นะครับมีคนที่กลับใจอ้อมไปอีกทางหนึ่งก็อีกหนึ่งส่วนครับ ส่วนคนที่ขึ้นได้แล้วก็จะเดินทางกันต่อไปพบกันอีกลูกเขาหนึ่งครับทุกคน ส่วนพี่ยิ้มนะครับสารภาพเลยว่าให้พี่แจ็คแพร่ขี่ขึ้นมาให้ครับอ่อนจริงๆเลยเรา และถ้าจะถามถึงไอ้อุปกรณ์ตัวช่วยที่ยิ้มใส่ล้อเข้าไปตอนแรกนะครับ <laughs> ปาทิ้งลงภูเขาไปแล้ว ใช้ไม่ได้จริงครับทุกคนอย่าไปซื้อ
ยิ้มมาแล้ว โอ้โห พี่ยิ้มไปเลย ไปเลย พี่ยิ้มไป อย่าแผ่วพี่ยิ้ม ไปเลย วู้
เป็นไงบ้างจ๊ะ ขึ้นมาแล้วกับเนินมรณะ
ถ้าไม่ได้พี่นนท์วันนี้แย่
<laughs> กี่เทคพี่นนท์
พี่นนท์
โอ้หลายเทคเหมือนกัน
เหรอ
พี่นนท์บอกว่าสามพันอันนี้หนึ่งในนั้นของพี่นนท์
ยอดเหรียญ
จองตัวแล้ว
ไป ไอ้ยา พี่นนท์พุ่งไปเลย โอ้โห รถพวกนี้มันปิวขึ้นมาเลยเนาะ โคตรแรงเลย เบรกก็ไม่ช่วยเลยไหลอย่างเดียวไอเวน ไป ตัวระวังนะตอนนี้โอ้โหกิ้งไปแล้วหนึ่งคนตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทางนี้ อย่างเฮี้ยเลยครับทุกคนพูดได้คำเดียว รถสูงๆนี่ถึงกับอย่างไม่อยู่ ค่อยๆลื่น ไปเลย โอ้ ตัว สู้ สู้
ให้พี่นนท์กับพี่เอฟไปก่อนดีกว่า
ไปดูกันเอสลองดู แล้วย้ำย้ำให้หน่อยย้ำให้หน่อย ไปไป ไปเลยตัว ทางง่าย ไม่ลื่น ไม่ลื่นไม่ลื่น ไม่ลื่น
อ้าวพี่โบล่ะ
อยู่หลัง
ต้องบอกเลยว่าในระยะทางช่วงนี้นะครับที่พี่ยิ้มกับพี่โบไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมากที่โคลนที่ดินเละเทะไปหมดเราไม่สามารถที่จะหยิบโทรศัพท์หรือหยิบกล้องอะไรขึ้นมาได้เลยครับต้องเอาชีวิตรอดเอาตัวรอดกันอย่างเดียวเลยและสภาพก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โอ้โหสภาพ ปาติงยองมากตัวอะไรกันเนี่ยโอ้ดูสภาพสิ หน้าตา ไม่เห็นเหมือนเมื่อเช้าเลยแจ็คนี่ครับแจ็คแพ้โคตรตึงครับ
เขาเรียกว่า
สุดๆมือหนึ่งเลยอ่ะเขาเรียกซูเปอร์สตาร์
รวมพลดาวเด่น วิบากเลยนะ ซูเปอร์สตาร์
งานนี้ซูเปอร์สตาร์ของอ่า enduro นี่มากันครบเลย เรานี่หนึ่งในซูเปอร์สตาร์เลยนะ
คน
นี่ก็คือซุปเปอร์สตาร์อีกหนึ่งคนครับอาจารย์อาร์ตสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
กล้องชนกล้องแล้ว
โอ้โห
ครับครับ
อาจารย์อาร์ตก็เป็นคนที่สอนเกี่ยวกับ enduro ด้วยเปิดคอร์สด้วยนะครับนี่ต้องบอกว่าตัวตึง
ใครอยากจานาได้เลย
มาหาอาจารย์ได้นี่ทางเป็นไงครับอาจารย์วันนี้ถ้าสมมติถือว่า
แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มจะนรกนรกแล้วครับ
<laughs> skill ช่วยไหมครับอันนี้
ช่วยเยอะครับก็
โอ้ skill ช่วยได้เยอะ
ใช้หมองเยอะหน่อย
อ่า
มันเลือกลายครับเหมือนเหมือนเราอะไรอะต่อจิ๊กซอว์อะปฏิปต่อไอชิ้นนี้หายไปก็ไปต่อไม่ได้
อ๋ อ นี่นะเห็นอาจารย์ขึ้นแบบสับฟันปลาบ้างใช้ทักษะขึ้นนี่ค่อยๆมา
ใช้หมองอ่ะใช้หมองอ่ะ
ไม่ไม่ใช้คันเร่งเลย
เรานี่ใช้แรงอย่างเดียวเลย
นี่เบิ้ลให้หูดับตับไหม
หนูคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะอาจารย์
เบิ้ลอย่างเดียวนี่แล้วอาจารย์มีของมามอบให้เราด้วยเดี๋ยวไปมอบกันต้องถึงปลายทางก่อนเดี๋ยวอาจารย์ถึงจะให้ครับนี่อ่าโอเคไปครับ
และในจุดนี้นะครับ เขามีชื่อว่าดอยทู่ต้องบอกเลยว่าถ้าวันที่สภาพอากาศปกติฟ้าแจ่มใสนะครับ ตรงนี้จะเป็นยอดเขาที่สวยมากๆอีกหนึ่งจุดเลยครับ ก็ได้แต่ภาวนาครับว่าอยากจะให้ฟ้าเปิดสักครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้เราได้เห็นถึงความสวยงามของดอยทู่ครับ และเมื่อสักครู่นี้ก็คืออาจารย์อาร์ตครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นมือตึงอีกคนหนึ่งของประเทศเลย วันนี้ก็มาร่วมทริปท่องเที่ยวกับพวกเราด้วยครับ และที่สำคัญอาจารย์อาร์ตยังมีของติดไม้ติดมือมาฝากพี่ยิ้มและพี่โบด้วย เดี๋ยวไปคอยดูท้ายคลิปครับว่าอาจารย์เอาอะไรมาฝากพวกเราครับ
ตัวตัว มันจะถลายลงเปล่าตัวต้องเซ็ต ตัวระวังตูดถลายนะ ตัวจำไว้เวลาเจอแบบนี้วิ่งในรางน้ำมันจะไม่ลื่น เละเลย
ตอนนี้นะคะ เรายังไม่ถึงดอยทู่ค่ะ แต่เราถึง เราถึงไหนก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ไปไม่ได้ค่ะทุกคน เละตุ้มเป๊ะ นี่เลย สภาพเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้า เห็นไหม
พี่เล็กครับ ครับผมครับ
ทางไม่มีอะไรค่ะ แต่ไปไม่ได้อ่ะ เป็นไงพี่บามอาจารย์
มันมาทางเดียวกันหรือเปล่าทางมันเลอะจังอะผมไม่เลอะเลยอะ
อ๋อหนูไปช่วยชาวนาดำนามาค่ะ ตอนนี้หมอกมาต้อนรับเราแล้วอ่ะทุกคนดูดิ
ดูนะครับทุกคนดู พวกพวกขี่หลบทางไก่พวกเนี้ยพวกสะอาดเนี่ยพวกเนี้ย
ใช่ไหม
หลบทางทางปูนมานี่ดูเรานี่ของจริง
เออ ใช่ไหม
นี่คนสะอาดเห็นไหม
เลอะทุกรู
นี่
นี่กลับไปไม่ต้องซักนะพี่ทิ้งเลย
ทิ้งเลย โอ้โห
ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้ว
ห้วยทู่ดอยห้วยทู่
ดอยห้วยทู่
ถูกต้อง
แล้วเป็นไงเส้นทาง
คุยทู่เลยตอนนี้หมดเลยกระดงกระดอน
ถู
ถูทู่หมดเลยดูเนี่ย
ถูจนทู่เลย เออ นี่นะคะ แล้วก็คนดังอีกหนึ่งคน
สวัสดีครับ ดูดูก็รู้เห็นไหมใครตึงไม่ตึง
เออ
ดูสภาพก็รู้
อันนี้คือคือคนช่วยไง
อ่า
พี่เขาเดินเทรลมาพี่นนท์เดินมา
อ่า ไม่มีเลอะ
เออ
แล้วแล้วคนที่แล้วแล้วแม่บ้านจะเชื่อได้ยังไงว่ามา
ดูหน้าดิ
เช็ดไปแล้ว โอ้โห นี่ขี่แบบขาไม่ลงกันเลยสุดยอดจริง
เออ
เทคล่ะคืนแรกอ่ะ
ยังโห
โหตัวดูบรรยากาศดิตอนนี้ เป็นไง
เย็นดี
หมอกทั้งนั้นเลย นี่ค่ะตอนนี้ ดอยห้วยทู่
กลางหลัง
Your coffee's boiled, your eyes like fire, reflect the glow of the morning snow. For peace we pray, while Christmas Day. Woo-hoo. The world is And on the sill, stockings hang
เหมือนตอนนี้เราอยู่บนก้อนเมฆเลยเนาะ คือเราขึ้นมาสูงมากเลยอะไม่รู้ว่าสูงกี่กิโลเมตร จาก
ห
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยเหรอคะโอ้เราขึ้นมากิโล กิโลกว่าเลย สูงมาก ฮ่า ฮ่า แล้วฝนก็ตกลงมาอีกแล้วค่ะ เหมือนอะไรมันดึบๆอยู่ในรองเท้าอ่ะ
มันเริ่มจะระเวงแล้ว
นี่ไงตัวเต็มเลย ว่าแล้วมันแสบ เต็มเลย เต็มเลย มันมีด้วยเหรอมันกินเขาเต็มเลยชี้ชี้ชี้ นี่ชี้ให้หน่อยค่ะสามตัวเลยมันเข้าไปข้างในด้วย โดนท่าเข้าไปรู้สึกยังไงบ้าง มันมันแสบ
เจี๊ยบ
มันแสบ มันดึบดึบอะเรารู้สึกว่ามันแบบจี๊ดจี๊ดมันจี๊ดจี๊ดมันดูดเลือดเราอะ ตัว
เฮ้
ในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะสอยมาลัย
นี่ไม่ใช่สอยมาลัยนี่สอยดาว
เอายัง สอยดาวเหรอ
ใช่แต่สอยมาลัยก็ไปได้ก็คือที่เดียวกันแหละเออ
โอ้ แต่อันนี้ก็สวยมากเลยนะ
สวยใช่ดูดิ
สวยมาก
น่ามากางเต็นท์นอนมาก น่ามานอนมากอะแบบ
เนาะหมอก
เหมือนนอนบนสวรรค์น่ะ
เออเหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยเนาะ
เหมือนนอนบนเขาเหมือนนอนบนสวรรค์เลยอะ
ในที่สุดก็ถึงแล้ว
แนะนำให้มาได้
แต่ตัวพาทุกคนไปชมวิวกัน
ตอนนี้ก็ดูสภาพการแต่งตัวร่างกายก็ค่อนข้างจะ สกปรกสุดยอดกันเลยทีเดียว นี่ครับแล้วนี่ก็คือ ภูสอยดาว นี่พอมาแล้วมันจะต้องถ่ายรูปแบบนี้ครับ นี่มันต้อง ถ่ายรูปแบบนี้นี่ สาหัสบาดเจ็บกว่าที่แบกเป้เที่ยวเนอะ แบกเป้เที่ยวยังไม่สาหัสบาดเจ็บขนาดนี้เลยนี่คือบูจัดเลยอ่ะก็ต้องบอกว่าเป็น one day trip ที่แบบครบรสมาก พาไปเที่ยวแบบอย่างเงี้ย มอมมอมแมมแมมไม่รู้ว่าตรงนั้นอ่ะได้ภาพมาเยอะหรือเปล่าเพราะมันหยิบโทรศัพท์ออกมาก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มันเละไปหมดเลยก็ได้ภาพประมาณหนึ่งให้ทุกคนได้ดูก็แล้วกันแล้วเราก็สำเร็จครับกับภูสอยดาวหรือว่าดอยสอยมาลัยหรือดอยสอยดาวที่เดียวกันอืมมันมีสองลูกอะมันมีสองลูกใช่เฮ้ย เฮ้ย กำลังเท่เลย รถล่วงมาจากหินครับทุกคน
ขอพี่โบขออนุญาตนอนนะ
มี
เอ็นหลัง แต่ที่เนี้ยน่ากางเต็นท์กว่าตรงดอยทู่เนาะเพราะว่ามันไม่มีทากอ่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเมตร
โอ้ สูงกว่าดอยทู่ดอยทู่หนึ่งพันสามร้อย
เหรอ นี่พันสี่
สูงกว่าดอยทู่
กิโลกว่าขึ้นมาบนฟ้ากิโลกว่าเอาความยาวหนึ่งกิโลเมตรแล้วจับปั้งขึ้นอ่ะเราอยู่ยังไง
กิโลกว่า อิ อิ อินทนนท์เท่าไหร่ตัว
อินทนนท์สองพันสามพันอ่ะ
หรอ
เอออินทนนท์ไกลกว่า
น้องพลอยถ่ายมาไหม
ก็ต้องบอกว่าความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆความสุขของพวกเราก็คือเป็นแบบนี้ ได้มาได้ชิลแบบนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยมาก มาทำไมนั่นแหละครับคือความชอบของพวกเรานี่ดูดิเห็นไหม เนี่ย
พยายามจะทำอะไรสองคนนี้
เนี่ย เราจะตั้งแอคจะตั้งแอคนี่นี่ นี่
หนึ่งสองสาม นี่นะคะลูกที่หนึ่ง นี่นะคะพี่ก๊อฟเอาลูกที่สองมา
สุดยอดครับ
Happy Ending สำเร็จในวันนี้นะคะน่าจะจบเพียงเท่านี้วันนี้เราไม่ได้ขี่ Night Enduro นะคะแล้วก็ ผิดแผนไปนิดนึงตอนแรกว่าจะไปอะไรนะ route ยาวๆเจอหมู่เบื้องหมู่บ้าน
เออยังไม่เจอหมู่บ้านเลย
<laughs> วันนี้
ที่คุยกันไว้ว่าจะเจอหมู่บ้านนู่นนี่นั่นไม่เจอเลย
เออ ไม่เจอเลย
ดูสภาพ ไม่เคยมอมขนาดนี้มาก่อน
เพราะว่าอุปสรรคของเราไม่สามารถคาดการได้
ไม่ได้เพราะว่าฝนตกลงมาก็ทางนี้ก็แบบ
ฝนตกลงมา เปลี่ยนไปเลย
จากเคยขี่ขึ้นได้ง่ายๆก็กลายเป็นขึ้นไม่ได้เลยอ่ะแต่ก็ถือว่า
ไป
สดชื่นพอมาขึ้นมาแล้วก็เขาเรียกว่าหายเหนื่อยนะหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลยอ่ะ
เออไปเดี๋ยวเราไปลากันที่ร้านลาบดีกว่า
โอเค
เออรีแลกด้านล่างกันครับไป สามสองหนึ่งมา เออเออยี่อา
นี่ทุกคน
ลาบเห็ดเผาะกินเลยพี่
ลาบเห็ดเผาะ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
เนาะแต่พี่ก๊อฟชิมให้ดูหน่อย
อืม
โลละสามร้อยกว่าบาทด้วย
อร่อยมาก
ใช่ อืม
รสชาติแบบ
รสเด็ดเลยอ่ะ
มันเป็นเหมือนรสชาติเหนือนะ ตัว
เด็ดมากเลยอ่ะ
พี่
อืม
เขามาขายร้านค้า
ดีอ่ะ
นี่ กินแตงด้วย
อืม
ไออันด้วยป่ะ
ต้องขอบคุณพี่อะไรนะ
สุดยอด
ผมจอดรอพวกพี่อยู่
ชื่ออะไรนะ
พี่พี่อะไรนะ พี่ไม่พี่เอามาให้อะนะ พี่เขต
นี่คือเมนูมื้อแรกเอ้ยไม่ใช่เมนูแรกมื้อเย็น
อร่อยมาก
อือหือ
นี่
น่าไปทำในช่อง ลาบเห็ดเผาะ
เนาะเออไม่เคยกินมาก่อนเลยว่ะ
อืม
หาซื้อยากนะพี่
หาซื้อยากต้องเมืองกาญ
แล้วแล้วรสชาติมันเหนือเหนือแท้ๆเลยนะ
อืมใช่เหมือนจะไส้เลยอ่ะเหมือนไส้เลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็ลงมาเรียบร้อยแล้วอาบน้ำอาบท่าแล้วก็กินข้าว
อือหือ ลืมบอก
บอกว่า
รถเครื่องพังไปแล้วเครื่องระเบิด
แข็งพัง
ล้มงงโง่ เครื่องแตก
ไม่ได้ถ่าย
<laughs> แล้วก็ได้นี่มาเลย
โอ้
ทาก
สองข้างเลย
ทาก
ดำเลยเหรอ
ดำเลยอ่ะ
แล้วก็ที่ขายอีกอีกเพียบเลย
เกาะกู้เลยเกาะกู้อยู่อย่างนี้เลยพี่ยิ้ม
นี่ตัว ตัวถ่ายให้เขา นี่ดูที่แขน
อะไรอ่ะ
แตนต่อยไง
โอ้โห
แดงเลย
สภาพแต่ละคนยังกับไปออกรบมา
ยับเยินค่ะ
นะ
เอาเป็นว่า
อืม
คืนนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ
อืม
ไปเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เป็นยังไงคะเช้าแล้ว
ก่อนกลับก่อนกลับเดี๋ยวจะฝากร้านฝากบ้าน
พี่เขต
อ่า มาพี่เกศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ฝากร้านกับฝากร้านอาหารฝากร้านเช่ารถอะไรฝากให้หมดเลย
ครับมาที่นี่นะครับ
อ่า
มีทั้งที่พัก มีทั้งที่เช่ารถแล้วก็ร้านอาหาร
ที่พัก ร้านอาหารครบเลย
อาหาร
ให้ครบ
อ่า นี่เราก็มีบริการนำเที่ยวด้วยเลยทีเดียวครบเลยครบเลย
ครับ
ครบเลยพาไปดูหน่อยได้ไหมคะว่ามีรถอะไรบ้าง
เออ นี่นี่
จะมีหนึ่งสองห้า เค เอ็กซ์ แล้วอันนี้ สองห้าศูนย์
นะ
แล้วก็สามร้อย แอล
สามร้อย แอลก็มี
สามร้อยแอล ก็มี
มาเลือกเอาเลยอยากจะขี่เที่ยวขี่อยากโหดขนาดไหนก็มาคุยกับพี่เขา
ใช่ครับ
สำหรับใคร
มาคุยกับพี่เกตเขา
สำหรับใครที่ไม่อยากเอารถมา หรือว่ามือใหม่อยากลอง
ใช่ อ่า
แล้วถ้าอยากมาขี่แล้วแบบยังไม่มีคนนำอ่ะพี่ต้องทำยังไงคะ
อ่าติดต่อได้ครับมีคนนำให้ครับ
นัด นัดกรุ๊ปมาเลยใช่ไหมอ่านัดกรุ๊ปอ่า
ใช่ผมนัดกรุ๊ปมาเลย
ขอเบอร์พี่เขตดีกว่า ถ้าใครสนใจให้โทรมาหาพี่เขตค่ะ
ทิ้งเบอร์ให้หน่อย
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งครับสองเจ็ดสองสี่สามหนึ่งแปดครับ
อืมมาได้เลยครับ
อ่า
หรือว่าเพจ อ่ารถเช่าสอยมาลัยครับ
อ๋อรถเช่าสอง
ลืมถามไปตรงนี้อยู่ที่ไหนพี่
ตำบลท้องฟ้าครับ
อยู่ตำบลท้องฟ้าอ่ามันเป็นอะไรบ้านตาก
ใช่ครับหลังหลวงพ่อทันใจห้ากิโลครับ
ใช่ป่ะ อ่าสนใจอยากจะขี่แนวโซนเหนือ
อืม
ลื่นๆแบบนี้แบบที่พี่ยิ้มขี่มาได้เลยมาได้เลย
แต่ที่นี่ดีมากเลยนะ ที่จอดรถแบบกว้างขวางมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ปลอดภัยไม่มีของหายแน่นอนอ่าโอเคครับขอบคุณครับพี่ครับพี่เกครับ
อืม ขอบคุณนะคะ ป่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับสองล้อพาเที่ยว
สุดยอด อ่าไปเจอกันใหม่
ไปค่ะ
อี พี หน้าถ้าชอบแบบไหนคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราพาทุกคนไปครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปครับสวัสดีครับ